1. เสียงโทรศัพท์จากอดีต ณ บ้านหลังเก่าในชนบทที่ซึ่งเจ้าของบ้านได้เสียชีวิตไปแล้วหลายปีเชอรี่ย้ายเข้ามาอยู่ เพราะราคาถูก และห่างไกลจากผู้คนค่ำคืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นโทรศัพท์บ้านที่ไม่ได้ใช้มานานก็ดังขึ้นเอง โดยไม่มีสาเหตุเชอรี่รีบรับสาย และได้ยินเสียงของผู้ชายคนหนึ่งพูดว่า ฉันรอเธออยู่ที่ห้องนอน เชอรี่รู้สึกหนาวสั่นและตัดสินใจเดินไปที่ห้องนอนที่โทรศัพท์บอก เมื่อเธอเปิดประตูห้องนอนห้องนั้น เต็มไปด้วยความมืด และแสงจากหลอดไฟเพียงดวงเดียวที่สั่นระริกเสียงของผู้ชายในโทรศัพท์พูดต่อไปว่า ฉันจะกลับมาหาเธออีกครั้ง พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ดังก้องก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบไปทันใดนั้นโทรศัพท์หลุดสาย และเงาของผู้ชายในชุดเก่าๆปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอ 2. ผีสาวใต้บันได กนกมีบ้านใหม่ในเมืองเล็กๆที่คนไม่ค่อยรู้จักช่วงแรกๆเธอไม่ได้รู้สึกอะไรผิดปกติ แต่ในคืนที่เธอต้องนอนอยู่คนเดียวเธอเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าก้าวขึ้นลงบันไดเสียงนั้นดังก้องไปทั้งบ้าน จนเธอตัดสินใจลุกขึ้นไปดู เมื่อเธอเดินไปที่บันได และมองลงไปที่ด้านล่างก็พบว่ามีเงาสาวคนหนึ่งยืนอยู่ใต้บันไดขยับไปมา เธอเรียกเสียงดังไปหลายครั้งแต่เงานั้นก็ไม่ตอบ และยังคงยืนอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งเสียงฝีเท้าหายไปแล้ว ก็กลับมาดังขึ้นอีกครั้งในตอนดึกๆทุกคืน จนกนกเริ่มเชื่อว่าวิญญาณของสาวคนหนึ่งถูกผูกติดอยู่กับบันได และไม่ได้รับการปลดปล่อย 3. กระจกเก่าของคุณย่า ช่วงวันหยุดยาวนุชกลับบ้านต่างจังหวัดเพื่อเยี่ยมคุณย่าที่ป่วยในบ้านเก่าของครอบครัวในห้องนั่งเล่นที่บ้านนั้น มีกระจกเก่าบานใหญ่ ซึ่งทุกคนมักจะบอกว่า อย่ามองกระจกนั่นนานเกินไป วันหนึ่งนุชเดินไปยืนหน้ากระจก และสะดุดตากับภาพสะท้อนของหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่ชุดเก่าๆ นุชรู้สึกแปลกใจ เพราะในกระจกนั้นหญิงสาวในชุดเก่านั้นยิ้มให้เธอ แต่เมื่อเธอหันไปมองกลับไม่เห็นใคร และเสียงกระจกก็เริ่มร้าว จนแตกกระจกที่เคยส่องให้เห็นภาพของผู้หญิงในชุดเก่าๆนั้นบิดเบี้ยว เป็นภาพของคุณย่าตัวเองที่ยิ้มให้เธอ และพูดว่ามาหาฉันเร็วๆนะก่อนที่กระจกจะพังแตกลงทันที 4. วิญญาณบนสะพานเก่า มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับสะพานเก่าบนภูเขา ซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นที่ที่คนเคยพลัดตกไปเสียชีวิตหลายปีแล้วหนุ่มชื่อเคนได้ตัดสินใจ ขับรถไปเที่ยวกับเพื่อนๆผ่านสะพานนี้ ในยามค่ำคืนในระหว่างที่พวกเขากำลังข้ามสะพานได้ยินเสียงร้องเรียกชื่อของเขาจากใต้สะพานเสียงนั้นดังชัดเจนและเรียกซ้ำๆ เคนและเพื่อนๆหันไปมองข้างๆ แต่ไม่เห็นอะไรทั้งๆที่เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ และฝีเท้าเริ่มเคลื่อนใกล้เข้ามาเมื่อพวกเขาหันไปมองด้านหลังรถทันใดนั้น พวกเขาก็เห็นเงาของชายคนหนึ่งยืนอยู่บนสะพาน พร้อมกับดวงตาที่ลุกโชนจากนั้นชายคนนั้นก็หายไปในความมืดทันทีหลังจากที่รถผ่านพ้นสะพานไป 5. โรงพยาบาลร้าง ที่โรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่ามีเรื่องเล่ากันว่าผู้คนที่เข้าไปสำรวจจะหายตัวไปอย่างปริศนาวันหนึ่งกลุ่ม เพื่อนตัดสินใจไปสำรวจในโรงพยาบาลนี้ เพื่อทดสอบความกล้า แต่ทันทีที่พวกเขาเดินผ่านประตูเข้ามาในตัวอาคารความเงียบกดดันพวกเขา และอากาศในนั้นเย็นเยียบเหมือนกับว่ามีใครบางคนคอยจับตามองอยู่ ขณะที่พวกเขากำลังเดินในห้องที่มีเตียงคนไข้เก่าๆ พวกเขาได้ยินเสียงของล้อรถเข็นคนไข้ที่ถูกเข็นมาจากทางเดิน เมื่อหันไปมองพวกเขาก็เห็นร่างขององค์หญิงสาว ในชุดผู้ป่วยเก่าๆกำลังยิ้มมาที่พวกเขา พวกเขาวิ่งหนีออกมา แต่กลับพบว่าทางออกทั้งหมดถูกปิดกั้นเสียงของหญิงสาวยังคงก้องอยู่ในอากาศว่า พวกเธอกลับไม่ได้ เพราะเธอเป็นของฉันแล้ว 6. ขอบคุณที่ช่วย ณ ห้องพักโรงแรมเก่าในตัวเมืองชลทิศ และแฟนสาวไปพักที่ห้องที่ไม่ค่อยมีคนใช้ทั้งๆที่มีบรรยากาศเย็นชา และเงียบสงัดขณะที่ทั้งคู่กำลังนั่งดูทีวี ในห้องนั่งเล่นก็ได้ยินเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นเมื่อชลทิศไปเปิดดูก็ไม่พบใครอยู่ที่ประตู เขาปิดประตูกลับไปแต่เสียงนั้น กลับดังขึ้นอีกครั้งในคืนถัดมา เมื่อเขาเปิดประตูออกไปก็พบหญิงสาว ในชุดสีขาวยืนอยู่ตรงหน้าเธอบอกแค่คำเดียวว่า ขอบคุณที่ช่วย พร้อมกับยิ้มให้เขาก่อนจะหายไปในอากาศ 7. ชายเฝ้าผู้ป่วยในห้อง ICU ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนานมีห้อง ICU ที่เคยเกิดเหตุการณ์ผู้ป่วยตายไปหลายรายอย่างไม่คาดคิดวันหนึ่งหนึ่งในพยาบาลที่มาทำงานกับกลางคืนได้ยินเสียงชายคนหนึ่งพูดคุยกับคนไข้จากห้อง ICU เมื่อเธอเข้าไปตรวจสอบเธอเห็นชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเตียงผู้ป่วยที่ไร้สติ ชายคนนั้นหันมายิ้มให้เธอและพูดว่าเขาจะไม่ตื่นอีกแล้ว ขณะที่เธอเตรียมจะถามเขาต่อชายคนนั้นก็หายไปทันใดนั้นเสียงเครื่องวัดการเต้นของหัวใจคนไข้ก็หยุดทำงาน และผู้ป่วยคนนั้นก็เสียชีวิตในที่สุด 8. เสียงจากห้องข้างๆ เมฆพักอยู่ในห้องพักของโรงแรมแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมถนนในเมืองใหญ่ในตอนกลางคืนเขามักได้ยินเสียงการพูดคุย ดังมาจากห้องข้างๆแม้ จะไม่เคยเห็นใครออกมาจากห้องนั้น ก็ตามจนกระทั่งคืนหนึ่งเมฆได้ยินเสียงเคาะประตูห้องของเขา แต่เมื่อเขาไปเปิดก็พบเพียงความว่างเปล่า ในวันต่อมาขณะที่เขากำลังสอบถามพนักงานเกี่ยวกับห้องข้างๆ พวกเขาตอบว่าห้องนั้นถูกปิดมานานแล้ว เพราะเจ้าของห้องเคยฆ่าตัวตายเมื่อหลายปีที่ผ่านมา และจากนั้นเสียงจากห้องนั้นยังคงได้ยินในทุกๆ คืน จนใครก็ตามที่พักที่ห้องนั้นจะได้ยินเสียงนั้นเช่นกัน 9. ผีโรงเรียนในป่า อธิชาและเพื่อนๆตัดสินใจไปตั้งแคมป์ในป่าลึกที่มีโรงเรียนร้าง ตั้งอยู่ ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างหลังจากเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่โรงเรียนนนี้ เมื่อหลายปีที่แล้ว พวกเขาตัดสินใจเข้าไปสำรวจในโรงเรียนหลังจากเดินผ่านห้องเรียนที่ถูกทิ้งร้าง พวกเขาได้ยินเสียงการเคาะกระดานดำดังมาจากห้องเรียนสุดท้าย เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปในห้องเรียนนั้นทุกอย่างเงียบไปจนเกินไปจนกระทั่งหนึ่งในเพื่อนของพวกเขารู้สึกได้ถึงความเย็นจับขั้วหัวใจ พร้อมกับเสียงหัวเราะของเด็กๆที่ดังจากมุมมืดร่างของเด็กในชุดนักเรียนเก่าปรากฏขึ้นทันที และพูดว่ามาเล่นกับเราเถอะ จากนั้นทุกอย่างก็กลายเป็นความมืดมิด และพวกเขาก็วิ่งหนีออกมาอย่างสุดชีวิต 10. เสียงกระซิบจากใต้เตียง มานพเพิ่งย้ายเข้ามาในบ้านเช่าหลังใหม่ในเมืองแห่งหนึ่ง ที่มีประวัติการเกิดเหตุการณ์ไม่ชัดเจนวันหนึ่งเขานอนอยู่บนเตียง และได้ยินเสียงกระซิบ ดังมาจากใต้เตียงพอ เขาหันไปมองเขาก็เห็นเพียงความมืด และไม่มีอะไรเลย แต่เสียงนั้นกลับมาอีกครั้งในคืนถัดไป พร้อมกับเสียงขูดเล็บที่ฟังดูเหมือนกำลังขูดไม้ด้านใต้เตียง เสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนเขาทนไม่ไหว และตัดสินใจยกเตียงขึ้นพอ เปิดเตียงออกไปเขาก็พบว่าไม่มีอะไรเลยแต่เสียงขูดเล็บนั้นยังคงดังขึ้นเรื่อยๆจนเขาหมดแรง และหนีออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไปมอง 11. ผีแห่งห้องสุขหา วิรัตไปเที่ยวที่บ้านพักอาศัยในพื้นที่ชนบท ซึ่งมีห้องสุขาเก่าๆ ตั้งอยู่ในมุมหลังบ้านคืนหนึ่งขณะที่เขากำลังใช้ห้องน้ำเขาได้ยินเสียงการกระทืบเท้าดังมาจากด้านหลังเขาหันไปมองก็เห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาวยืนอยู่ที่ประตูห้องน้ำเขาตกใจและรีบออกไปจากห้องน้ำทันที แต่เสียงนั้นกลับตามมาไม่หยุดเสียงเท้าที่กระทืบ และการกระซิบดังมาจากทุกทิศทางจนวิรัตแทบคลุ้มคลั่ง และเมื่อเขาหันไปมองข้างหลังเขาเห็นผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ข้างๆ พร้อมดวงตาที่ว่างเปล่าก่อนที่เธอจะหายไปทันทีทำให้วิรัตรีบวิ่งหนีออกจากบ้านโดยไม่หันหลังกลับ 12. ผีเจ้าของร้านขายของเก่า ณ ร้านขายของเก่าภายในตึกเก่าๆ มีเจ้าของร้านที่เชี่ยวชาญในการหาของสะสมเก่าๆมาขายวันหนึ่งลูกค้าคนหนึ่งซื้อนาฬิกาเก่าๆจากร้านนี้ และเมื่อเขากลับไปถึงบ้านเขาก็ได้ยินเสียงติ๊กๆของนาฬิกาแม้ว่าจะยังไม่ได้ตั้งเวลาใดๆ ก็ตาม ในคืนนั้นเขารู้สึกว่าเสียงของนาฬิกานั้นเริ่มดังมากขึ้นจนกระทั่งทุกอย่างรอบตัวเขาถูกปกคลุมไปด้วยความมืดจากนั้นเขาเห็นชายแก่ในชุดเก่าๆกำลังนั่งอยู่ข้างๆเขา และพูดว่าเธอทำให้ฉันตาย อย่าทำให้ฉันกลับไปอีก ก่อนที่เสียงนาฬิกาจะหยุด และทุกอย่างกลับสู่ความเงียบงัน 13. ผีห้องนอนในโรงแรม ณ โรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งที่เปิดมายาวนานเมืองที่เงียบสงบ และห่างไกลจากความวุ่นวายมีห้องพักหมายเลข 304 ที่มักจะให้ลูกค้าที่มาพักหลงลืม เรื่องแปลกประหลาดจากที่นี่วันหนึ่งจินตนาเข้ามาพักในห้องนี้ เธอได้ยินเสียงการกระทืบเท้าดังมาจากข้างหลังขณะที่เธอกำลังนอนอยู่บนเตียงขณะที่เธอหันไปมองพบแค่ความมืด แต่เสียงนั้นกลับตามมาตลอดทั้งคืนเสียงเคาะประตูที่ยังคงดังขึ้นพร้อมเสียงหายใจหนักๆจากที่มุมห้องที่เธอไม่สามารถเห็นได้หลังจากคืนนั้นเธอตัดสินใจถามพนักงาน และพบว่าห้อง 304 เคยเป็นที่พักของนักธุรกิจที่ฆ่าตัวตายเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งหลังจากนั้นเสียงแปลกๆก็ไม่เคยหายไปจากห้องนี้เลย 14. เสียงผู้หญิงร้องไห้ในป่า ณ หมู่บ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลมีป่าใหญ่อยู่ใกล้ๆ ที่ชาวบ้านบอกกันว่า ไม่ควรเข้าไปเพราะเสียงร้องไห้ของผู้หญิงที่ดังออกมาจากป่ามักจะทำให้ผู้คนหลงทาง และไม่กลับมาอีกวันหนึ่งต้นไปเดินลัดเลาะตามป่า เพื่อเก็บของป่า แต่ในขณะที่เขากำลังเก็บของเขาได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆดังมาจากข้างหน้า เสียงนั้นทำให้เขาตัดสินใจเดินตามเสียงไปจนถึงจุดที่ลึกที่สุดของป่าพอ ถึงที่นั่นเขาได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งในชุดขาวยืนอยู่ท่ามกลางต้นไม้ พร้อมกับน้ำตาที่ไหลไม่หยุดจากนั้นเธอก็พูดว่า ฉันเคยฆ่าตัวตายที่นี่ ตอนนี้ฉันไม่สามารถไปไหนได้ จากนั้นร่างของเธอก็หายไปพร้อมกับเสียงร้องไห้ที่ค่อยๆจางหายไป 15 ภาพถ่ายที่แปลกประหลาด พิมพ์เป็นนักท่องเที่ยวที่ชอบไปถ่ายภาพตามสถานที่เก่าๆ และในหนึ่งการเดินทางเธอได้ถ่ายภาพในเมืองร้างแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครเคยมาเยือน ช่วงเย็นที่เธอเดินทางไปถึงเธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งแปลกๆเกิดขึ้น เพราะในภาพที่ถ่ายออกมามีเงาของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังแม้ว่า ในขณะนั้นจะไม่มีใครอยู่รอบข้างเลย พิมพ์ตกใจและตัดสินใจกลับไปตรวจสอบภาพแต่พบว่าเงานั้นยังปรากฏอยู่ในทุกภาพที่เธอถ่ายที่เมืองร้างแห่งนี้ ไม่ว่าเธอจะลบภาพหรือถ่ายใหม่เงานั้นก็ยังคงอยู่เสมอ และในที่สุดเธอก็ได้พบว่าชายคนในภาพคือเจ้าของบ้านที่เคยอาศัยในบ้านแห่งนั้น ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน 16 ผีในกระจก ณ บ้านหลังเก่าแห่งหนึ่งที่มีอายุหลายสิบปีณที่แห่งนี้ มักจะมีเสียงแปลกๆที่มาจากห้องน้ำทุกครั้งที่มีผู้คนมาเยือนคืนหนึ่งวิทย์ตัดสินใจพักที่บ้านของเพื่อนที่เพิ่งย้ายเข้ามาในขณะที่เขากำลังอาบน้ำในห้องน้ำเขาได้เห็นเงาบางอย่างในกระจกที่สะท้อนมาจากด้านหลัง เมื่อเขาหันไปมองเขากลับไม่เห็นอะไร แต่ในกระจกเงาใกล้เคียงกับร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ และยิ้มให้เขาด้วยความตกใจวิทย์วิ่งออกจากห้องน้ำแต่ทันใดนั้นเสียงผู้หญิงในกระจกพูดว่าอย่าไปไหน ฉันยังไม่เสร็จ จากนั้นภาพของเธอก็หายไปอย่างลึกลับ 17 รอยเท้าที่ไม่รู้จัก ณ บ้านหลังหนึ่งในชนบทที่ปกติแล้ว ไม่มีใครมารบกวนอยู่แล้ว บรรยากาศในบ้านเก่าหลังนี้ มักจะมีความเงียบสงัดเกินไปคืนหนึ่งระหว่างที่พิมพ์กำลังนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเธอเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆเดินมาจากทางเดิน ซึ่งไม่ได้มีใครอยู่ในบ้านยกเว้นเธอ เมื่อเธอลุกขึ้นไปตรวจสอบเธอพบว่ามีรอยเท้าดินเปื้อนค่อยๆปรากฏขึ้นตามพื้นห้องเดินออกจากห้องหนึ่งไปอีกห้องหนึ่งจนไปสิ้นสุดที่ห้องนอนของเธอ โดยไม่มีใครเห็น และได้ยินอะไรเลยจนกระทั่งเสียงนั้นก็หยุดลงเสียงนั้นกลับหายไปอย่างแปลกประหลาด 18 กระดิ่งในวัดร้าง มีวัดเก่าๆอยู่ในป่าลึกใครที่เข้าไปในวัดแห่งนั้นมักจะได้ยินเสียงกระดิ่งดังอยู่ตลอดเวลาแม้ว่า จะไม่มีคนอยู่ในนั้นก็ตามจินตนา และเพื่อนๆตัดสินใจเดินทางไปท่องเที่ยว และสำรวจวัดแห่งนี้ โดยตั้งใจว่าจะบันทึกภาพวัดร้างแห่งนี้ไว้ เมื่อพวกเขากำลังเดินไปตามทางเดินในวัดก็ได้ยินเสียงกระดิ่งดังขึ้นอย่างชัดเจนแม้ จะไม่มีลมพัดพาพวกเขาเดินตามเสียงกระดิ่งจนพบพระสงฆ์คนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เขาบอกกับพวกเขาว่า หากจะเดินออกไปจากที่นี่ได้จำไว้ว่าต้องไม่หันหลังกลับ หลังจากนั้นพวกเขาก็วิ่งออกจากวัด โดยไม่หันกลับไป และในวันที่พวกเขากลับมาภาพถ่ายในกล้องทุกใบ ก็แสดงให้เห็นแค่เงาของกระดิ่งที่แกว่งไปมาไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ 19 หมาในบ้านเก่า บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในเขตชานเมือง และถูกทิ้งร้างมานานแล้วนันทิดา และสามีของเธอตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ ด้วยความคิดที่ว่าเป็นสถานที่เงียบสงบ และมีราคาที่เหมาะสม แต่หลังจากที่พวกเขาเข้าไปอยู่ไม่นานพวกเขาก็เริ่มได้ยินเสียงเห่า และขู่ของหมาจากข้างนอกบ้านแม้ จะไม่มีสุนัขตัวใดอยู่ที่นั่น วันหนึ่งขณะที่พวกเขากำลังนั่งอยู่ในห้องรับแขกเสียงเห่าของหมาก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง พร้อมกับแรงกระแทกจากข้างประตูทั้งสองรีบเปิดประตูออกไปตรวจสอบ แต่กลับพบเพียงรอยเลือดที่เปื้อนอยู่บนพื้นข้างประตู ซึ่งนำไปสู่ห้องเก็บของเก่าภายในบ้านเพียงแค่เห็นรอยเลือดนั้น ก็ทำให้พวกเขาหันหลังวิ่งออกจากบ้านทันที 20 ผีในร้านเสื้อผ้า อรไทยมาทำงานที่ร้านเสื้อผ้าเก่าร้านหนึ่งในย่านใจกลางเมือง โดยร้านแห่งนี้เป็นร้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ในตึกหลายชั้น แต่ทุกครั้งที่เขากลับมาหลังจากทำงานในเวลากลางคืนเขามักจะได้ยินเสียงการเปิดปิดของประตูเสียงเสื้อผ้าถูกลากไปมาแม้ว่าไม่มีใครอยู่ในร้าน วันหนึ่งขณะที่อรไทยกำลังจัดเสื้อผ้าในห้องที่เก็บของเขากลับเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเดรสสีขาวยืนอยู่ตรงประตูหญิงสาวคนนั้นหันหน้ามายิ้มให้เขาก่อนที่ประตูจะปิดเองอย่างรวดเร็ว เมื่อเขารีบเปิดประตู เพื่อจะออกไปก็พบว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่น และเธอก็หายไปอย่างลึกลับทุกรอบที่เกิดเหตุการณ์นี้